สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญสพัฒน์ เฉลิมพงศ์ภากร อายุ สิบ ปี ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนราชินีค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง การแก้ปัญหาการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ปัญหาสิ่งของที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น โทรศัพท์ บัตรเครดิต และธนบัตร ซึ่งเราจะจับสิ่งของเหล่านี้เมื่อเราอยู่ในที่สาธารณะ ซึ่งสิ่งของเหล่านี้ก็จะติดเชื้อโรคมาด้วย แต่เมื่อเราถึงบ้านเราจะทำความสะอาดมือของเรา แต่สิ่งของเหล่านี้ก็จะยังมีเชื้อโรคอยู่ แต่เมื่อเราไปจับสิ่งของเหล่านี้แล้ว มือเราก็จะสกปรกทำให้มีช่องทางที่จะให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเราได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วเพราะฉะนั้นเราจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร สมมติฐานคือ เราจะทำความสะอาดสิ่งของเหล่านี้ โดยการใช้เจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดสิ่งเหล่านี้ให้ทั่วทุกพื้นที่ค่ะ ในลำดับของการวางแผนนะคะ หนูได้คิดประดิษฐ์กล่องกล่องหนึ่งขึ้นมาที่จะสามารถทำความสะอาดสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยนี่คือแบบร่างคร่าวๆของสิ่งประดิษฐ์ของหนูค่ะ ซึ่งในนี้หนูจะได้เขียนอุปกรณ์การใช้ และวิธีการใช้ไว้แล้วค่ะ ส่วนขั้นตอนต่อไปเราจะเข้าสู่วิธีการทำนะคะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ เราจะมีฟิวเจอร์บอร์ดทั้งหมด หก แผ่นขนาด เจ็ดคูณเจ็ด นิ้วค่ะ จะมี เราจะเจาะสองอย่าง อันนี้จะเจาะสำหรับการใช้เป็นประตูข้างหน้า อีกอันนึงจะเจาะสำหรับใส่ฟองน้ำค่ะ ต่อไปจะเป็นฟองน้ำนะคะ เราจะใช้สองอันเพื่อประกบกัน จะได้สามารถล้างโทรศัพท์ได้ทั้งสองหน้าค่ะ ตะเกียบนะคะสำหรับดามฟองน้ำค่ะ เราจะใช้ทั้งหมดสามคู่นะคะ แล้วก็ผ้าสำหรับการโทรศัพท์ตกค่ะ พลาสติกใสสำหรับเป็นประตูข้างหน้า เราจะใช้เป็นสายเพื่อที่จะได้เห็นของข้างในได้ชัดเจนขึ้นค่ะ ส่วนทั้งหมดที่หนูพูดมาตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนของกล่อง ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของเจลแอลกอฮอล์จะมีสามอย่างด้วยกันค่ะ จะมีกล่องแอลกอฮอล์แล้วก็ syringe นะคะ กล่องสำหรับใส่ syringe เราเราจะติดข้างๆกล่องตัวนี้นะคะ ต่อมาเป็นแอลกอฮอล์ค่ะ แอลกอฮอล์วิธีใช้นะคะ เราจะเปิดออกมาค่ะ แล้วเราแล้วเราก็ดูด แล้วก็บีบลงในฟองน้ำได้เลยค่ะ ส่วน syringe ก็ใช้ดูดแอลกอฮอล์ ขั้นตอนที่หนึ่งคือการนำฟิวเจอร์บอร์ดมาประกอบกันให้เป็นกล่องค่ะ เราก็จะได้กล่องที่ต้องการแล้วนะคะ ด้านหน้าเราจะติดพลาสติกตรงนี้นะคะ เป็นหน้าสำหรับหยิบของ ส่วนข้างบนเราจะประกอบฟองน้ำกับตะเกียบเป็นขั้นตอนที่สองค่ะ ค่ะ เราก็จะได้กล่องที่สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ โดยการติดฟองน้ำเราจะใช้ตะเกียบสามคู่นี้ในการดามค่ะ ส่วนแผ่นพลาสติกใสข้างด้านหน้าเราจะใช้ กาวสองหน้าติดด้านบนตรงนี้นะคะ ส่วนขั้นตอนต่อไปจะเป็นการใช้กล่องมาติดด้านข้างเพื่อเป็นส่วนของแอลกอฮอล์ค่ะ ค่ะเราก็ได้ตัวกล่องทั้งหมดแล้วนะคะ สิ่งที่หนูได้ใส่เพิ่มลงไปก็คือผ้าตรงนี้เพื่อกันกันโทรศัพท์ตกกระแทกเสียหายนะคะ ส่วนด้านข้างนี้หนูก็จะติดกล่องสำหรับใช้ใส่ขวดแอลกอฮอล์แล้วก็ไซริงค่ะ ค่ะ ส่วนขั้นตอนการใช้งานนะคะ เราจะเตรียมการใช้งานก่อนโดย เปิดฝาขวดแอลกอฮอล์ขึ้นมาแล้วเราก็ดูดให้เต็มไซริงได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ฉีดบนฟองน้ำให้ทั่วทุกพื้นที่เลยนะคะ จากนั้นรอให้แอลกอฮอล์ซึมลงไปในฟองน้ำสักครู่นะคะ ที่เราต้องเลือกใช้แอลกอฮอล์แบบน้ำนะคะ เพราะว่าหากเราใช้แอลกอฮอล์แบบเจล มันจะซึมได้ช้ากว่าแอลกอฮอล์แบบน้ำค่ะ และตอนนี้แอลกอฮอล์ก็น่าจะซึมลงไปแล้ว หนูก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ ที่เป็นโทรศัพท์ของวันนี้ที่หนูออกไปใช้ข้างนอกแล้วก็จับบ่อยมากๆค่ะ สอดลงไปบริเวณนี้นะคะ ที่เราต้องใช้ที่เราต้องใช้ฟองน้ำให้ชิดกันนะคะ เพื่อที่จะสามารถทำความสะอาดพื้นที่โทรศัพท์ได้มากที่สุดค่ะ และทีนี้โทรศัพท์เราก็จะตกลงไปข้างล่างนะนะที่ท่านเห็นแล้วนะคะ แล้วพอเราพอมันตกลงมาข้างล่างเสร็จแล้ว เราก็สามารถเปิดแล้วก็หยิบได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะได้โทรศัพท์ของเราที่สะอาดปลอดปลอดเชื้อโรคแล้วค่ะสำหรับการประเมินผลนะคะ หลังจากที่หนูได้คิดประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมาและได้ทดลองใช้จริง ผลปรากฏว่ากล่องนี้สาสามารถทำความสะอาดสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ตามที่ตั้งสมมติฐานไว้ และสามารถใช้ในชีวิตประจำวันของหนูและครอบครัวของหนู ให้ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า และเชื้อโรคต่างๆอีกมากมายได้ด้วยค่ะ วันนี้หนูขอจบการนำเสนอโครงงานนี้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ